สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
กระจกหน้ารถร้าวขับต่อได้ไหม เคลมประกันได้หรือเปล่า กระจกหน้ารถร้าวเกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง และถ้าเกิดรอยร้าวเพียงเล็กน้อย ยังไม่เปลี่ยนกระจกบานใหม่ได้ไหม สามารถขับรถต่อไปหรือเคลมประกันได้หรือเปล่า อยู่ดีๆ กระจกหน้ารถร้าวเฉย เรื่องแบบนี้นะครับเกิดขึ้นได้บ่อยจากหลายสาเหตุ และหลายคนนะครับคงเคยผ่านประสบการณ์นี้มาครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้นจะเพิกเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ได้ เนื่องจากกระจกหน้ารถนะครับเป็นส่วนสำคัญสำหรับรถยนต์ เพราะคงยากที่จะขับรถโดยไร้กระจกบังลมกั้นเดินทางไปไหนต่อไหนบนท้องถนนในชีวิตประจำวัน จึงนำมาซึ่งคำถามที่ว่า กระจกหน้ารถร้าวเกิดจากอะไรร้าวแล้วขับต่อได้ไหม รวมถึงเคลมประกันรถยนต์ได้หรือเปล่า วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาเล่าสู่กันฟังครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมกระจกหน้ารถร้าวเกิดจากอะไรได้บ้าง 1. ถนนลูกรัง เพราะเศษกรวด เศษหินบนถนนลูกรังและกรวด สามารถกระเด็นขึ้นมาและปะทะกับกระจกหน้ารถของคุณขณะขับรถตามรถคันหน้าจนร้าวได้ ดังนั้นนะครับ เมื่อต้องขับรถบนถนนลูกรัง ถนนกรวด ตามรถคันอื่น ควรเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย หรือหลีกเลี่ยงการขับรถบนถนนในลักษณะนี้หากเป็นไปได้นะครับ 2. กระจกหน้ารถที่ไม่ได้คุณภาพ หากกระจกหน้ารถของคุณนะครับเป็นกระจกคุณภาพต่ำไม่ได้มาตรฐาน เช่น อาจถูกเปลี่ยนมาก่อนและไม่ใช่สเปคโรงงาน แค่เพียงเจอแรงกด แรงกระแทก หรือการบิดตัวของรถเพียงเล็กน้อย อาจจะทำให้กระจกร้าวได้เลยครับ ดังนั้นนะครับในการเปลี่ยนกระจกรถยนต์ต้องเช็คให้ดี ให้แน่ใจว่ากระจกนั้นมีคุณภาพและมาตรฐานการผลิตสูงพอครับ 3. การติดตั้งกระจกหน้ารถที่ไม่ได้มาตรฐาน หากกระจกหน้ารถนะครับไม่ได้รับการติดตั้งอย่างถูกต้องเหมาะสม หรือไม่เข้ากับโครงสร้างของรถ หรือพูดง่ายๆก็คือไม่ตรงรุ่น กระจกบังลมอาจจะหลวม และเป็นเรื่องอันตรายร้ายแรงเพราะขณะขับรถด้วยความเร็ว จะทำให้เกิดการสั่นหรือบิดตัวของโครงสร้าง อันส่งผลให้กระจกรถร้าวหรือแตกได้นั่นเองครับ 4. ขับรถตามหลังรถบรรทุก การขับรถตามหลังรถบรรทุกโดยเฉพาะรถบรรทุกเศษหิน ดินทราย อาจมีสิ่งสกปรก เศษหิน เศษดิน รวมถึงวัสดุอื่นๆติดอยู่ ซึ่งสามารถร่วงหล่นกระเด็นมาใส่กระจกหน้ารถอันบางใสของเราได้ ทางที่ดีนะครับ ควรรักษาระยะห่างเมื่อขับรถตามหลังรถบรรทุกเหล่านี้ หรือเปลี่ยนเลนหลบ หรือไม่ก็แซงไปเลยดีกว่าครับ 5. จากอุบัติเหตุ อุบัติเหตุในที่นี้นะครับ หมายถึงกระจกหน้ารถโดนกระแทกจากวัสดุจากบริเวณที่จอดรถ เช่น การจอดรถในบริเวณเด็กเล่นฟุตบอล หรือเสี่ยงต่อการมีเศษวัสดุจากกิจกรรมอื่นๆ ปลิวมากระแทกกับกระจกหน้ารถ โดยเราไม่ทราบ กรณีนี้นะครับ การจอดรถในที่ปลอดภัยจะลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะเลยครับ 6. การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว การที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากร้อนไปเย็น อาจทำให้กระจกหน้ารถร้าวหรือแตกได้ เหมือนแก้วที่ร้อนจัดแล้วนำไปใส่น้ำเย็น แม้โอกาสเกิดขึ้นจะไม่ได้บ่อย แต่ก็ควรต้องระวังนะครับ เช่น หากจอดรถตากแดดจนร้อนจัด ควรรอให้อุณหภูมิลดลงก่อนล้างรถด้วยน้ำเย็น เป็นต้นนะครับ 7. แสงแดด ความร้อนจากแสงแดดจัดสามารถทำให้ขอบด้านนอกของกระจกรถยนต์ขยายตัวได้เร็วกว่าศูนย์กลางของแผ่นกระจก และมีโอกาสแตกร้าวได้นั่นเอง หากเป็นไปได้นะครับ ควรจอดหลบแดดหรือไม่โดนแดดโดยตรงจะดีกว่า ซึ่งดีกับชิ้นส่วนอื่นๆ ทั้งสีหรือวัสดุภายในรถด้วยครับ 8. ลูกเห็บตก ถือเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่อาจไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเมื่อขับรถด้วยความเร็ว ลูกเห็บก็ไม่ต่างอะไรจากเศษกรวด เศษหินที่ทำให้กระจกหน้ารถร้าวได้ หากพบปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ ควรลดความเร็วและขับรถอย่างระมัดระวังปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ 9. การจอดรถใต้ต้นไม้ แม้จะปลอดภัยจากแสงแดดและความร้อน แต่การจอดรถใต้ต้นไม้นั้นอาจเสี่ยงต่อการถูกกิ่งไม้ ลูกไม้ตกลงมากระแทกกระจกหน้ารถจนร้าวได้เช่นกันครับ แล้วคำถามที่ว่ากระจกหน้ารถร้าวควรขับต่อหรือไม่ คงต้องขึ้นอยู่กับความเสียหายที่เกิดขึ้นว่ามากน้อยเพียงใด หากเสียหายมากนะครับ ก็ไม่ควรฝืนขับต่อ เพราะมีโอกาสที่จะแตกและเศษกระจกเข้าตาได้ แม้กระจกหน้ารถนะครับ มักเป็นแบบ2ชั้น หรือ laminate glass ซึ่งมีฟิล์มอยู่ตรงกลางคอยยึดเศษกระจกที่แตกก็ตามที ส่วนกรณีที่กระจกรถมีรอยร้าวเพียงเล็กน้อย ก็ยังสามารถพอขับต่อไปได้ แต่มีโอกาสที่รอยร้าวจะขยายตัวมากขึ้นขณะขับ ควรนำรถเข้าซ่อมแซมหรือเปลี่ยนกระจกบานใหม่โดยเร็วที่สุดจะดีกว่าครับ แล้วกระจกหน้ารถร้าวเคลมประกันได้หรือไม่ หากรถยนต์นะครับมีประกันชั้นหนึ่งคุ้มครอง และมีวัตถุกระเด็นหรือตกใส่จนกระจกหน้ารถร้าวหรือแตก ซึ่งกระทบต่อความปลอดภัยในการขับรถ สามารถเคลมประกันได้โดยไม่ต้องเสียค่า Excess แต่จะมีการบันทึกประวัติการเคลมเท่านั้น ดังนั้นนะครับ เมื่อกระจกหน้ารถร้าวไม่ว่าจะเกิดสาเหตุใด จอดอยู่เฉยๆ หรือโดนวัตถุตกหรือกระเด็นใส่ ควรรีบนำรถไปซ่อมแซม ซึ่งบางกรณีก็สามารถทำได้เลยนะครับ หรือเปลี่ยนกระจกบานใหม่โดยเร็ว เพื่อความปลอดภัยขณะขับรถจะดีที่สุดครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Look at the enemy, look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything.